การกลับมาของตำนาน สอง จังหวะ Kawasaki KX ห้าร้อย ในโลกของมอเตอร์ครอสและเอนดูโร ชื่อของ Kawasaki KX ห้าร้อย เป็นหนึ่งในตำนานที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ Kawasaki ได้ปลุกตำนานนี้กลับมาอีกครั้งด้วยรูปลักษณ์และเทคโนโลยีใหม่ทั้งหมด แต่ยังคงรักษาจิตวิญญาณความดิบเถื่อนของเครื่องยนต์ สอง จังหวะไว้อย่างครบถ้วน การกลับมาครั้งนี้ไม่เพียงแต่ทำให้แฟนๆที่หลงใหลในเสียงคำรามของสองจังหวะได้ตื่นเต้นเท่านั้น แต่ยังเป็นการยกระดับมาตรฐานของรถแข่งออฟโรดให้ก้าวไปอีกขั้น ไม่ว่าจะเป็นในด้านพละกำลังโครงสร้างน้ำหนักเบาหรือระบบกันสะเทือนที่ได้รับการพัฒนาอย่างละเอียดทุกจุด ขุมพลัง สอง จังหวะที่ปรับจูนใหม่อย่างดุดัน สองพันยี่สิบห้า Kawasaki KX ห้าร้อย มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สอง จังหวะ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี ที่ได้รับการปรับแต่งใหม่เพื่อให้เหมาะกับมาตรฐานสิ่งแวดล้อมยุคใหม่ แต่ยังคงความดิบแรงบิดที่โหดและการตอบสนองที่รวดเร็วในทุกย่านรอบ จุดเด่นสำคัญของเครื่องยนต์รุ่นนี้คือการใช้เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์มาควบคุมระบบจ่ายเชื้อเพลิงและการจุดระเบิดอย่างแม่นยำ ทำให้สามารถรีดพลังได้เต็มประสิทธิภาพโดยไม่ต้องเสียความคลาสสิกของเสียงสองจังหวะ นอกจากนี้ยังมีการออกแบบระบบท่อไอเสียแบบใหม่ที่ช่วยลดเสียงและมลพิษ โดยไม่ลดทอนความเร้าใจในขณะขับขี่ ความแรงของเครื่องยนต์ KX ห้าร้อย รุ่นนี้เหมาะอย่างยิ่งสำหรับนักแข่งที่ต้องการพละกำลังสูงสุดในการทะยานผ่านทางฝุ่น โคลนและพื้นผิวขรุขระ โครงสร้างแชสซีและระบบกันสะเทือนระดับสนามแข่ง เพื่อรองรับขุมพลังอันดุดันของ KX ห้าร้อย ใหม่โครงสร้างตัวรถจึงถูกออกแบบมาใหม่ทั้งหมดโดยใช้วัสดุอลูมิเนียมอลลอยน้ำหนักเบา แต่มีความแข็งแรงสูงโครงสร้างนี้ช่วยให้รถมีความสมดุลในขณะบินกระโดด ลดแรงสะเทือนเมื่อแตะพื้นและควบคุมทิศทางได้ง่ายขึ้นแม้ในสภาพสนามที่โหดที่สุด ระบบกันสะเทือนด้านหน้าแบบโช้คหัวกลับขนาด สี่สิบเก้า มิลลิเมตร และด้านหลังแบบ Uni-Track ที่สามารถปรับระดับได้ตามน้ำหนักและสภาพสนาม ช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถเซตค่าตามความต้องการเฉพาะตัวได้อย่างแม่นยำ ความสูงใต้ท้องรถที่มากขึ้นกว่าเดิมยังช่วยให้สามารถลุยผ่านอุปสรรคต่างๆได้โดยไม่ติดขัดพร้อมล้อขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วด้านหน้าและ สิบแปด นิ้วด้านหลังที่มาพร้อมยางลุยคุณภาพสูงจากดันลอปซึ่งเพิ่มความมั่นใจในการยึดเกาะทุกสถานการณ์ เทคโนโลยีใหม่ที่ตอบโจทย์ยุคปัจจุบัน แม้จะเป็นรถ สอง จังหวะสายลุยแต่ สองพันยี่สิบห้า Kawasaki KX ห้าร้อย ก็ไม่ทิ้งเทคโนโลยีสมัยใหม่ระบบควบคุม อี ซี ยู อัจฉริยะถูกฝังไว้เพื่อช่วยในการจ่ายเชื้อเพลิงแบบ อี เอฟ ไอ ที่แม่นยำและตอบสนองไวทันใจนอกจากนี้ยังมีโหมดปรับแผนการทำงานของเครื่องยนต์ให้เข้ากับลักษณะสนาม เช่นโหมด Sand สำหรับพื้นทราย โหมด Mud สำหรับพื้นโคลน หรือแม้แต่โหมด Power Boost สำหรับสนามแข่งแบบทางตรงที่ต้องใช้แรงเร่งสูง ระบบคลัตช์แบบไฮดรอลิกช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์ทำได้ง่ายและนุ่มนวลขึ้น อีกทั้งยังมีหน้าจอ แอล ซี ดี ขนาดเล็กที่บอกข้อมูลพื้นฐาน เช่นรอบเครื่องยนต์อุณหภูมิและเวลาบำรุงรักษาระบบเบรกก็ได้รับการอัปเกรดด้วยดิสเบรกหน้าหลังจากนิสซินที่ให้แรงเบรกแม่นยำและระบบระบายความร้อนที่พัฒนาขึ้นให้สามารถใช้งานได้ต่อเนื่องโดยไม่ร้อนจนเกินไป ความรู้สึกการขับขี่และการใช้งานจริง สิ่งที่ทำให้ สองพันยี่สิบห้า Kawasaki KX ห้าร้อย โดดเด่นไม่ใช่เพียงแค่พละกำลัง แต่เป็นประสบการณ์ที่ผู้ขับขี่ได้รับเมื่ออยู่หลังแฮนด์ ความดิบความสั่นสะเทือนและเสียงสองจังหวะที่เร้าใจล้วนเป็นสิ่งที่ทำให้รู้สึกเหมือนกำลังควบคุมสัตว์ป่าที่ถูกปล่อยสู่ธรรมชาติอีกครั้ง ตัวเบาะออกแบบให้มีความกระชับขนาดความสูงที่พอเหมาะสำหรับผู้ขับขี่ชาวเอเชีย ทำให้ควบคุมรถได้มั่นใจมากขึ้น น้ำหนักตัวรถที่เบาลงจากรุ่นก่อนก่อนทำให้การเลี้ยวการกระโดดและการลุยในจุดแคบๆทำได้อย่างคล่องแคล่วนี่คือรถที่ไม่เหมาะกับผู้เริ่มต้น แต่มันคือรถที่นักบิดระดับจริงจังจะหลงรักและอยากครอบครอง